เอาละครับก็สวัสดีกันนะครับของผมเนี่ยนะครับ BC Gaming YT ครับ part นี้เราก็จะมาสร้างบ้านตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ part ที่แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไปก่อนแล้ว ตัดไม้ตัดอะไรไปก่อนนะครับ เฮ้ยคนนอน เดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมของด้านล่างนะครับ อุ้ย โอเค ตัดไม้มาได้เยอะเหมือนกันนะครับ คลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วครับ นี่คือ creeper ของผมนะ สวัสดี อ๋อ นี่ไง รำคาญเสียงฝนมากเลยครับ นอนได้ไหมวะ โอเค นอนได้ครับตอนเช้า ก็ฝนยังไม่ตกนะครับ หวังว่านะครับ เงียบไป โอเค นี่ครับ พื้นที่ที่เราจะสร้างครับ สร้างบ้านว่าไม่ค่อยสวย เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเผาทรายนะครับ จะทำกระจกครับ มีทรายบ้างไหม ทรายไม่มี ผมก็จะไปขุดนะครับ ขุดดิ รออะไรครับ เอาทรายในบ้านครับ โอ้ย ต้องการทรายเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะบ้านผมจะมีประมาณ2ชั้น น่าจะ2ชั้นนะครับ นี่ ฟาร์มทรายอยู่ครับ ชึบชึบ นี่ เท่าไหร่ละโอเค38นั้นก็พอนะครับ นี่เนียนป่ะล่ะ เฮ้ย โอเค พอใส่นะครับ ชึบ แล้วก็ไปสร้างโครงบ้านกันก่อนนะครับ โอเค ที่ไม่เอา ครับ ไม่เอา โอเค ถึงนี่พอครับตัน ชึบชึบ ไม่พอว่ะ บ้านเล็กเกินไปครับ ขุดดินนะครับไปต่อบ้านนะครับ เจ้าแกะมาหามาที่บ้านผมนะครับ แกะน้อย โอ เค ครั้งเดียวตายนะครับดาบแรงมากครับ ชาร์ปมากครับ ชึบ โอเค สองสาม ขั้นหลังครับ ชึบชึบชึบ ผมก็ทำไม้สองสีนะครับ ประตูบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยครับนี่มี1 2 4 5 6 7 โอเคประตูบ้านตรงนี้กัน โอ้ย คลิปนี้ผมก็จะทำเป็นแค่โครงสร้างบ้านก่อนนะครับ วางกระจกวางไงก่อนนะครับ นี่ ชุบ ทีนี้ โอ้ยคันอีกละ ชึบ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  ก็ผมจะทำเป็นแบบว่าผมจะเล่นมินิเกมด้วยนะครับ ก็รอดูกันก่อนนะครับ ว่าผมจะได้ทำแบบเล่นมินิเกมกันไหมครับ ลงมากระจกกันหน่อย 27แล้ว นั้นก็ต้องมาทำแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าครับ ได้ตั้ง64อันนะครับ สวัสดีครับพี่ตื้อ เรามาเริ่มกันวางกระจก นะครับ ชึบ เฮ้ย ชึบ โอ้ยของพลาดอีกแล้ว ชึบชึบ วางยากนะครับกระจก โอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มันจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าผมลืมวัดเลยนะครับ